ส่วนท่านที่เกิดในวันจันทร์ในช่วงนี้ถ้าเป็นเรื่องการงานเขาบอกว่าให้เราระมัดระวังตัวสักเล็กน้อยนะคะ
ค่ะ
ระวังปัญหาจากเรื่องของการงาน ระวังในเรื่องของการถูกหักหลังทางธุรกิจนะคะ ส่วนในเรื่องของด้านการเงินเนี่ยบอกให้เลยว่าช่วงนี้การเงินไม่ห่วงเลยค่ะ การเงินถือว่าค่อนข้างดีแล้วก็มีความสุขด้วยนะคะ เพียงแต่ว่าสำหรับเรื่องความรักเนี่ยสิ ความรักดันมีปัญหาเรื่องของการเงิน อ้าว คือการเงินโดยรวมทั่วไปเนี่ยโอเคนะ แต่พอเป็นเรื่องของความรักความรักจะมีปัญหาเพียงเพราะเรื่องเงิน เพราะฉะนั้นเนี่ยลองไปพูดคุยตกลงกันให้ดีก่อนนะคะ ส่วนท่านที่เกิดในวันอังคารนะคะ ในเรื่องการงานในช่วงนี้นะคะ ท่านที่เกิดวันอังคารถือว่าค่อนข้างดีเลยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้รับการพบเจอ พบปะ ติดต่อการค้า หรือว่าได้พูดคุยในเรื่องของงานใหม่ๆ หรือว่าโอกาสใหม่ๆที่ดีด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องด้านการเงินนะคะ การเงินในช่วงนี้เขาบอกว่าเป็นช่วงการเงินที่จะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์โดดเด่น ถ้ากำลังติดขัดอยู่ไม่ต้องกลัวลำบากแล้วค่ะ มีตัวช่วยแน่นอนนะคะ ส่วนในเรื่องของด้านความรักนะคะ ความรักช่วงนี้บอกให้เลยว่าเป็นความรักแบบเหงาๆนะ ถึงจะมีแฟนหรือมีคู่แล้วแต่ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของเวลาที่ไม่ตรงกันนะคะ หรือถ้าเกิดเป็นคนโสดก็ทนเหงาไปก่อนนะคะ ช่วงนี้ ต่อไปท่านที่เกิดในวันพุธนะคะ วันพุธในเรื่องของด้านการงานช่วงนี้ต้องระมัดระวังรอบคอบเช่นกัน การงานค่อนข้างมีปัญหาอยู่พอสมควรสำหรับในช่วงนี้นะคะ มีการแก้ปัญหาในเรื่องงานบ่อยครั้ง มีปัญหาในเรื่องของบริวารที่ทำงานด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของด้านการเงินนะคะ การเงินช่วงนี้เนี่ยมีความอึดอัดใจนะคะ มีความอึดอัด มีเรื่องที่จะต้องกังวลคิดมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยจะตัดสินใจเรื่องเงินให้คำนึงถึงความสำคัญที่สุดก่อนนะคะ ส่วนในเรื่องของด้านความรักนะคะ ความรักช่วงนี้เขาบอกว่าเป็นเรื่องการเผชิญหน้า นั่นหมายความว่าถ้าหากว่ามีปัญหากันอยู่นะคะ หรือว่ามีอะไรที่มันรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องในระหว่างความรักของคนสองคนแล้วเราก็ควรพูดคุยกันแบบตรงไปตรงมาดีกว่าการรู้จากปากคนอื่นค่ะ ต่อไปท่านที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ ท่านที่เกิดวันพฤหัสในช่วงนี้ถ้าพูดถึงในเรื่องด้านการงานหนักเหนื่อยเลยนะคะ ในเรื่องการงานค่อนข้างมีภาระการงานที่หนักเหนื่อย มีเรื่องของเวลาที่ค่อนข้างจะกระชั้นชิด เพราะฉะนั้นจะทำอะไรช่วงนี้ถูกเร่งถูกรีบมากพอสมควร แต่พอพ้นสัปดาห์นี้ไปแล้วนะคะ รับรองว่าทุกอย่างก็จะราบรื่นเช่นกันค่ะ ส่วนเรื่องการเงินนะคะ การเงินนี่ถือว่าดีเลยนะคะ การเงินเนี่ยไม่ห่วงนะคะ ตอนนี้เนี่ยการเงินก็กำลังจะเริ่มเข้ามาดีขึ้น แล้วก็มีการจัดสรรการใช้จ่ายต่างๆ ก็เป็นไปอย่างความราบรื่นค่ะ ส่วนเรื่องความรักแหมมาคู่กับเรื่องเงินเช่นกันนะคะ เขาบอกว่าความรักช่วงนี้เป็นช่วงของการหยิบยื่นความรักซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นการเงินก็ทำให้ความรักราบรื่นด้วย และความรักเองก็ทำให้การเงินนั้นรู้สึกเหมือนกับมันเจริญงอกงามขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ ต่อไปสำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์นะคะ ท่านที่มีในเรื่องของธุรกิจการค้าเป็นพิเศษเลย คนวันศุกร์จะโดดเด่นกว่าคนอื่นๆสำหรับในช่วงนี้นะคะ ถ้าเป็นเรื่องธุรกิจเรื่องการค้ามีเกณฑ์ของการที่จะต่อยอดทางธุรกิจ มีเกณฑ์ที่จะค้าขายมีกำไรได้ผล แล้วก็จะเกิดการขยับขยายธุรกิจในช่วงนี้ด้วย ส่วนเรื่องของด้านการเงินนะคะ การเงินเนี่ยถือว่ามีภาระค่อนข้างมาก แต่ข้อดีก็คือมีภาระที่จะชำระจนสามารถจะผ่อนคลายทำให้เรานั้นสบายใจมากขึ้นด้วยค่ะ ส่วนเรื่องความรักช่วงนี้ให้ระวังการถูกจับผิดนะคะ ถ้าหากว่าคุณคิดว่าทำอะไรไว้แบบไม่ถูกต้อง มีเรื่องหลบหลีกซ่อนเร้น แล้วก็ช่วงนี้รีบที่จะออกตัวซะก่อนดีกว่านะคะ เพราะถ้ารู้ทีหลังเนี่ยระวังจะโดนดอกเบี้ยด้วยนะคะ ต่อไปท่านที่เกิดในวันเสาร์นะคะ ท่านที่เกิดในวันเสาร์ในช่วงนี้ในเรื่องของด้านการงานถือว่าเป็นช่วงจังหวะที่ค่อนข้างดีเลยนะคะ มีเกณฑ์ของมีคนอุปถัมภ์สนับสนุน มีเกณฑ์ของการทำงานด้วยความสุขใจ มีเกณฑ์ของการที่ได้เดินทางเพราะเรื่องงานด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของด้านการเงิน การเงินก็ดีด้วย การเงินในช่วงนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นช่วงจังหวะแห่งการออม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ากำลังคิดว่าจะฝากเงินเพิ่ม จะเก็บเงินใหม่ จะเปิดบัญชีใหม่ ทำเลยนะคะ จังหวะทางการเงินจะส่งผลให้การเงินของเรานั้นทวีคูณได้อย่างชัดเจนเลย ส่วนเรื่องด้านความรักนะคะ ความรักก็ถือว่าราบเรียบดีจังเลยนะคะ ความรักถือว่าค่อนข้างราบเรียบ ราบรื่น ลื่นจนบางครั้งรู้สึกว่า เอ๊ะ มันเหงาไปหรือเปล่านะคะ อาจจะมีบ้างนะคะ ช่วงนี้ สุดท้าย ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ ในเรื่องการงานบอกให้เลยว่ามีข่าวดีแน่นอนเช่นกัน มีเรื่องของข่าวดีที่เกี่ยวกับหน้าที่การงาน มีข่าวดีที่ทำให้เรานั้นมีความเจริญเติบโตในธุรกิจการค้าด้วยนะคะ ส่วนเรื่องด้านการเงินค่อนข้างจะอึดอัดสักเล็กน้อยนะคะ อึดอัดเล็กน้อย เช่น หนึ่ง มันมีเรื่องของภาระที่รออยู่ มันมีเรื่องของสิ่งที่เราไม่คาดฝันที่จะต้องจ่ายที่จะต้องเพิ่ม เพราะฉะนั้นช่วงนี้ จะทำอะไรก็ตามให้คำนึงถึงปัจจุบันเป็นสำคัญ อย่าเพิ่งไปหวังน้ำบ่อหน้ามากนะคะ และสุดท้ายเรื่องความรัก ความรักในช่วงนี้เขาบอกว่าเป็นช่วงของการดูแลค่ะ ถ้าหากว่าเราคิดว่า เออ ช่วงที่ผ่านมาเราอาจจะไม่ค่อยได้ใส่ใจคนใกล้ตัวหรือคนรัก เพราะฉะนั้นช่วงนี้ใส่ใจให้มากเป็นพิเศษด้วยจะดีค่ะ